สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการสมัครเรียน online ของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ หอวังNonthaburi โดยมีขั้นตอนทั้งหมด สี่ ขั้นตอนง่ายๆในการรับสมัครนะครับ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่เคยยื่นความจำนงนะครับ หรือสมัครใหม่ให้เริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนที่ หนึ่ง ถึงขั้นตอนที่ สี่ นะครับ สำหรับนักเรียนที่เคยยื่นความจำนงไว้แล้วในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ไปเริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนที่ สาม ได้เลยครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่เว็บไซต์โรงเรียนจะมีลิงก์รับสมัครเรียนนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท hwn ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หรือเข้ามาที่เว็บรับสมัคร online โดยตรงได้เลยนะครับ ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช hwn ดอท misschool ดอท เน็ต สแลช แอดมิชชั่น ตัว A เป็นตัวใหญ่นะครับ ขั้นตอนที่ สอง นะครับ การกรอกข้อมูลการสมัคร เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ คลิกมาที่สมัครเรียน กรอกข้อมูลการสมัครให้ครบถ้วน ระดับชั้นนะครับ ก็ให้เลือกม.ต้น ม.ปลายนะครับ ม.ต้นคือ ม.หนึ่ง ม.ปลายคือ ม.สี่ แล้วก็เลือกแผนการเรียนของนักเรียนที่ประสงค์จะสมัครเรียนนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ให้ครบถ้วนสถานศึกษาที่จบนะครับ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าโรงเรียนนะครับ ให้พิมพ์ชื่อโรงเรียนไปเลย ผลคะแนน โอเน็ต นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของสทศ แล้วนำมากรอกคะแนนเข้าไปนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ข้อมูลด้านครอบครัว ก็ให้กรอกในส่วนของบิดามารดานะครับ ให้ครบถ้วน ด้านที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่อาศัยตามทะเบียนบ้าน บ้านเลขที่นะครับก็ให้กรอก ถ้าไม่มีนะครับหมู่นะครับไม่มีให้ใส่ศูนย์นะครับ เลือกจังหวัดครับ แล้วก็ค่อยเลือกอำเภอนะครับ แล้วก็เลือกตำบลครับ ถ้ามีถนนก็ใส่ไปด้วยนะครับ ที่อยู่นะครับปัจจุบัน ที่อยู่ปัจจุบันนะครับให้กรอกเป็นอ่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ตามทะเบียนบ้านเราก็กรอกที่อยู่ติ๊กตรงนี้นะครับอ่าระบบก็จะดึงข้อมูลลงมานะครับว่าใช้ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน แต่ถ้าเป็นที่อยู่ ปัจจุบันนะครับก็ให้กรอก นะครับข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ สถานที่เกิดนะครับก็ให้กรอก นะครับ โรงพยาบาลนะครับแต่ไม่ต้องใส่คำว่าโรงพยาบาลนะครับ ระบุที่ตั้งตรงนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ การเดินทางนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้กรอก เลือกใครนะครับที่เป็นผู้ปกครองถ้า บุคคลอื่นนะครับที่ไม่ใช่บิดามารดานะครับให้เลือกอื่นๆนะครับ ความสามารถพิเศษนะครับสามารถระบุได้นะครับว่าถนัดด้านใดหรือไม่ระบุก็ได้นะครับ กดบันทึกครับ ยืนยันการบันทึกข้อมูลนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ให้กลับไปตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วข้อมูลถูกต้อง ก็ให้กดปุ่ม บันทึกนะครับ กดปุ่มตกลงครับ ถ้าขึ้นข้อมูลไม่ถูกต้อง นะครับกรุณาตรวจสอบข้อมูลที่มีการแจ้งเตือนนะครับ เราก็ลองไปเช็คดูว่าส่วนใดที่เราไม่ได้กรอกข้อมูลนะครับ อ่าประเภทบ้านนะครับ ลองบันทึกอีกครั้งครับ โอเคนะครับ เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่ สาม นะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่ออัปโหลดข้อมูลนะครับ ในกรณีที่เข้าสู่ระบบไว้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องกรอกเลข สิบสาม หลักนะครับ ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลในหน้าแก้ไขข้อมูลให้ชัดเจนถูกต้อง ต่อไปนะครับ เข้ามาที่แก้ไขและพิมพ์ใบสมัครนะครับ เข้ามาที่แก้ไขข้อมูลนะครับ อัปโหลดเอกสาร ในส่วนของผลสอบ โอเน็ต นะครับ ก็สามารถใส่ผลสอบ โอเน็ต ได้เลยนะครับ ต่อไปครับ ขั้นตอนที่ สี่ แนบไฟล์เอกสารประกอบการสมัคร การเตรียมเอกสารต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ทางคณะกรรมการในวันรับสมัครจะทำการตรวจหลักฐาน ดังนั้นให้ทำการเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ หากเป็นไปได้ควรตั้งชื่อให้ชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะให้กรรมการได้ตรวจสอบด้วยความรวดเร็วนะครับ คลิกมาที่ด้านล่างสุดนะครับ คลิกแนบไฟล์เอกสารต่างๆ คลิกชุดไฟล์ เลือกเอกสารที่ต้องนำส่งคณะกรรมการนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ กดยืนยันบันทึกข้อมูลครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถไปที่ปุ่มตรวจสอบสถานะการสมัคร เมื่อเราส่งหลักฐานไปสถานะการสมัครนะครับ จะขึ้นรอการตรวจสอบ เมื่อเราส่งข้อมูลเอกสารไปแล้ว คณะกรรมการจะทำการตรวจสอบข้อมูลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่เอกสารไม่สมบูรณ์นะครับ หรือไม่ชัดเจนนะครับ ทางคณะกรรมการก็จะมีหมายเหตุกลับมาหาผู้สมัครว่านะครับ ตามตัวอย่างเช่น เอกสารทะเบียนบ้านมารดาไม่ชัดเจนนะครับ สถานะก็จะขึ้นมีเอกสารที่ต้องแก้ไขนะครับ ให้คลิกที่แก้ไขข้อมูล และทำการอัปโหลดเอกสารเพิ่มเติมนะครับกดบันทึกข้อมูลครับ กดยืนยันบันทึกข้อมูล ตรวจสอบสถานะการสมัคร นะครับ ก็จะรอการตรวจสอบเอกสารนะครับ อีกครั้งจากคณะกรรมการนะครับ เมื่อคณะกรรมการตรวจหลักฐานการสมัครนะครับ ได้ทำการตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยสมบูรณ์ครบถ้วนแล้ว สถานะการตรวจสอบก็จะขึ้นการสมัครเสร็จสิ้นนะครับ นักเรียนสามารถพิมพ์ใบสมัครเพื่อมาในวันสอบได้แล้วนะครับ ถ้านักเรียนต้องการที่จะพิมพ์ใบสมัครนะครับ ให้ กดพิมพ์ใบสมัครนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนก็สามารถพิมพ์ใบสมัครเพื่อที่จะมายื่นในวันสอบได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หากจะเป็นด้านเอกสารนะครับ จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ สาม เบอร์โทรศัพท์นะครับ ด้านระบบการสมัคร online นะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ Line แอดนะครับ misschool นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ เพจประชาสัมพันธ์ Horwang Non เพจโสตทัศนศึกษานะครับ และ Line แอดครอบครัวหอวังนนท์นะครับ ก็ขอแนะนำการรับสมัครไว้เพียงเท่านี้นะครับ